ติดติดดับดับๆตลอดเลย จะไปทำงานทันไหมเนี่ย
เอาพี่นิวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะ
รถดับอะดิ
พี่นิวรถเป็นไรอะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ขับมาแล้วอยู่ๆมันก็ดับ พี่นิวอะไรอะไรมันเป็นไร
แบตหมดแล้วพี่นิว
เอ้า นึกว่ามีอะไร ต้องเปลี่ยนแบตปะ
ใช่
เอ้าเราใช้แบตของอะไรอ่ะ
ซากาโซนิคกราฟีนไงพี่ วันนี้เราจะพามารู้จักกับแบตเตอรี่ซากาโซนิคกราฟีนว่ามีความพิเศษมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปยังไงบ้าง แบตเตอรี่ซากาโซนิคใช้เทคโนโลยีแบบกราฟีน ซึ่งทำให้กระแสไฟแรงกว่าแบตเตอรี่ปกติทั่วไปถึง 20%มีขนาด 72 โวลต์ 22 มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าแบตเตอรี่ปกติ และมีความสามารถในการชาร์จเร็ว 0 ถึง 80%แค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รวดเร็วมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ สามารถควบคุมอุณหภูมิความร้อน ความเย็นได้ดีกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป และทำให้อายุการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ตัวแบตจะมีอายุการใช้งานผ่านไปแล้ว 1 ปี แต่กระแสไฟยังคงแรงสู้กับรุ่นอื่นได้ เมื่อใช้กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จะทำให้มีระยะทางที่วิ่งไกลมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป 20-30%เลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างล่ะคะ แบตเตอรี่ซากาโซนิคกราฟีนไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะ คิดถึงแบตเตอรี่กราฟีน คิดถึงซากาโซนิค